สวัสดีชาวราศีตุล คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนาย ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์สำหรับการทำนายทายทักนั้น สามารถรับชมรับฟังกันได้ทั้งลัคนาราศีหรือแม้แต่ดวงชะตาราศี เกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์นั้น ชาวราศีตุลท่านต้องระมัดระวังในช่วงถัดจากนี้ไป เขาเรียกกันว่าช่วงรอยต่อของปี ซึ่งเดือนมีนาคมนั้นเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีไทย เดือนเมษายนหรือในช่วงสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ เป็นการเปลี่ยนพุทธศักราช ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญ ดวงชะตาของแต่ละราศีในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะพบเจอเหตุการณ์บางอย่าง ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของท่าน แต่หลายเรื่องหลายราวที่จะเข้ามานั้น โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน นอกเหนือจากการคาดเดา ในช่วงถัดจากนี้ไปดวงชะตาของทุกๆราศีค่อนข้างที่จะอ่อนแรงก็เลยทำให้เจ้ากรรมนายเวรหรือแม้แต่มารผจญต่างๆ ก็จะเข้ามามีฤทธิ์มีเดชกันในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวังการใช้ชีวิต อะไรที่อยู่ในจุดเสี่ยง อะไรที่อยู่ในจุดล่อแหลม ชาวราศีตุลในช่วงขณะถัดจากนี้ไป หลีกได้ให้หลีกเลี่ยงได้ให้เลี่ยง อย่าไปใช้คำว่าวัดดวงวัดใจ เพราะว่าในช่วงถัดจากนี้ไปความไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล และในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ยังได้รับแรงอิทธิพลจากดาวใหญ่ที่มีการโคจรเคลื่อนย้ายกันในช่วงนี้ นั่นจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นจะพบเจอกับเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระมัดระวังในช่วงระยะเวลาเดียวกันได้สำหรับเรื่องราวที่ชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวังก็มี3เรื่องด้วยกันถ้าหากชาวราศีตุลสามารถป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้ปัญหาทั้ง3ข้อนี้เกิดขึ้นมาได้ ก็เชื่อว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นจะพุ่งแรงไม่มีอะไรมาฉุดรั้งได้เลยทีเดียว เรื่องที่ 1 ชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องพึ่งตัวเอง ท่านอย่าไว้ใจใครเด็ดขาด สำหรับปัญหาในข้อนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทอง การทำงานต่างๆ หากชาวราศีตุลต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ต่างๆ แบ่งทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้แต่จะมีเครือญาติมาขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆ มาขอหยิบยืมทรัพย์สินของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นรถยานพาหนะต่างๆ หรือแม้แต่การขอยืมเงินขอยืมทอง ชาวราศีตุลท่านอย่าได้ไว้ใจเด็ดขาด แม้จะเป็นเครือญาติกันก็ตาม หรือแม้แต่เป็นเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันก็ตาม ขอให้ท่านนั้นทำลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืม การกู้หนี้ยืมสินต่างๆ เพราะถ้าหากในอนาคตเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนั้น ท่านก็ยังมีหลักฐานในการที่ท่านจะตามทรัพย์สินของมีค่าของท่านกลับคืนมา ก็ขอให้ท่านอย่าไว้ใจใครเด็ดขาด หรือแม้แต่การทำงาน ในช่วงถัดจากนี้ไป ไม่ว่าท่านจะมีความคิดเกี่ยวกับงานใหม่ๆ ไอเดียแปลกๆ หรือแม้แต่โปรเจกต์โครงงานพิเศษ ท่านต้องระวัง อย่าไว้ใจคนรอบข้าง ระวังตัวท่านจะถูกก๊อปปี้งาน ตัวท่านจะถูกขโมยชิ้นงานได้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเกี่ยวกับการทำมาหากิน ก็ขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวังอย่าไว้ใจใครเด็ดขาด เรื่องที่สอง ชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มากเป็นพิเศษ ระวังความใจร้อนระวังความวู่วาม จะนำภัยมาหาตัวท่านได้ ชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านจะพบเจอเรื่องราวที่เข้ามาหาตัวท่าน บางเรื่องราวนั้นก็ทำให้ท่านหัวร้อน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบรรยากาศในบ้านหรือว่าปัญหาต่างๆที่เคยสะสมกันมา ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในครั้งอดีต ไม่ว่าจะเป็นเครือญาติ คนรู้จัก หรือแม้แต่ปัญหาเพื่อนบ้าน ระวังปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องใจเย็น ท่านต้องมีสติคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบ ระวังการทะเลาะ ระวังการโต้เถียง จะนำพาไปสู่การใช้ความรุนแรงในวิธีต่างๆ ท่านต้องระมัดระวังให้ดี เพราะมีเกณฑ์มีโอกาส หากปัญหาในข้อนี้เกิดขึ้นมา แล้วท่านใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องไปลงเอยด้วยการเป็นคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายทำให้การใช้ชีวิตนั้นติดขัดทำให้การทำงานนั้นลำบาก ก็เรียกได้ว่าท่านจะปวดหัวกับปัญหาที่เกี่ยวกับอารมณ์ แต่ถ้าหากท่านป้องกันหรือหลีกเลี่ยงไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้น เชื่อว่าท่านจะพบทางออกท่านจะพบแสงสว่างปลายอุโมงค์อย่างแน่นอน เรื่องที่ 3 ชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายของท่าน จะมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเกิดขึ้นมากมายท่านต้องระวังให้ดีระวังท่านจะมีปัญหาทางด้านการเงินสำหรับในข้อนี้ชาวราศีตุลท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากตัวของท่านเป็นส่วนแรก ค่าใช้จ่ายจากตัวท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านมีค่าใช้จ่ายที่เรียกกันว่าภาษีสังคม ไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวการกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆท่านต้องระวังการใช้จ่ายให้ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับคำว่าภาษีสังคมไม่ว่าจะเป็นการกินการเที่ยวหรือการสังสรรค์ต่างๆท่านต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ เพราะโดยลักษณะนิสัยแล้วท่านเป็นคนใจใหญ่ รักเพื่อนรักพ้องถึงไหนถึงกัน หากมีการกินเลี้ยงสังสรรค์ท่านก็จะเต็มที่ทุกงาน ท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็ถือว่าการใช้จ่ายในช่วงที่ขาดสติระมัดระวังให้ดีเงินทองของท่านจะขาดมือได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายที่จะเกิดจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว ญาติเพื่อนหรือแม้แต่คนที่ท่านให้ความเคารพนับถือในช่วงถัดจากนี้ไป ท่านต้องระมัดระวังไม่ว่าท่านจะสงสารใครเห็นอกเห็นใจใคร หากท่านจะช่วยเหลือท่านก็ต้องช่วยเหลือแค่พอประมาณ อย่าช่วยเหลือจนตัวท่านเดือดร้อนท่านต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดี มีเกณฑ์มีโอกาสได้เช่นกัน ที่การเงินการทองของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปจะตึงมือหรือมีเกณฑ์ที่ท่านจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้เช่นกัน แต่หากปัญหาทั้ง3เรื่องนี้ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ชาวราศีตุลท่านสามารถหลีกเลี่ยงท่านสามารถแก้ไข ไม่ให้ปัญหาทั้ง3ข้อนั้นเกิดขึ้นมาได้นั้น ดวงชะตาของท่านถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่าน ร่ำรวยไม่มีที่สิ้นสุด หากใครรับพรอันเป็นประเสริฐนั้น ก็ขอให้ท่านมอบหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อให้พรนั้นประสบความสำเร็จ เพื่อให้ตัวท่านนั้นรับรู้ถึงพรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้ตัวท่านนั้นรับรู้และเรียกพลังงานที่อยู่รอบๆตัวท่าน ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ